ผมชื่อนายบุญมาแก้วทา บ้านเลขที่ 66/1 บ้านห้วยนาค
ตำบล
ตำบลห้วยตะแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ป่วยด้วยโรคอะไรนะคะ
ผมป่วย ปวดแข้งปวดขาคันเดินไปมันก็อีล้มเป็นเบาหวานก็ล้ม เดินล้ม
ไม่มีแรง
มันไม่มีแรงแข้งขา พอผมได้กินยาตังจือ
ทานกี่วันนะ
ได้ทาน3 เวลาแล้วครับ
3 เวลาคือเช้า
เช้าแรง แล้วมันก็ดินได้ขามันก็ เดินได้ง่ายขึ้นมาครับ เดินไปไกลได้เดินรอบสองรอบก็ได้ แตะกอนบ่ได้ทานนี่มันนี้ อ่อนเดินไปไกลๆอย่างนี้มันนี้ล้มเลยครับ มันมี
ล้าอ่อนแรง
มันไม่ค่อยมีกำลัง ทำอะไรมันบ่มีกำลังนะครับ
ได้ข่าวว่าไปทำอะไรนะคะวันนี้
ไปฉีดยาเข้า
นิดนึง
ฉีดได้ก็ละครับฉีดดึงใส่ได้บิ้งหนึ่ง ไล่ก็กลัวพุ่นนะครับ
จากเมื่อก่อนทำงานไหมคะ
ตอนเมื่อก่อนนี้พาเข้าไปแล้วก็ไปนอน
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวครับ
นอนรออย่างเดียว
นอนรอก็แมลงก็ติดเคียงคันติดบ่ไหวก็เอื้อนเข้ามาติด
ตอนนั้นคุณหมอนัดว่าเป็นอะไรนะคะคุณหมอนัดไปทำอะไรบ้าง
แตะก่อนกับจอเลือดอนามัยนี่นะครับแล้วก็ หมอให้ไป โรงพยาบาลก็ เจาะ ทุกวันเจาะเลือดเช้าแรงเช้าแรง
แล้วค่าของเลือดเป็นไงคะ
มันก็300
น้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลตอนแรง300ทุกวัน ตอนเช้านี่150 250ตอนเช้า
เดี๋ยวได้มีความรู้สึกมั่นใจว่าเดินได้ดีกว่าเดิมละ
เดินได้ดีกว่าเดิมครับ เดินไปไกลได้
มีแรงขึ้น
ครับแต่อยู่นาคันไปนานี่ ไปฮอตปั๊บจอดรถนี่แลนเขาห้ามุ้งห้า ที่นอนเลย
อยากนอนเลย
นะครับอยากนอนเลยแต่ไปวันนี้บ่ได้นอน หลายวันนี้ ครับ
ทำงานเลย
ทำงานไปซอยเขาแดครับ
รู้สึกโล่งเหรอ
ครับมันเบาเนี้ยเบาตัวครับ มันก็เบา
ทาน 3 เวลา
สามเวลากับวันนี้ก็ตอนแรง
วันละ 5 ซีซีใช่ไหมคะ ตอนแรกอ่ะ
ก็มั่นใจก็เคยกินยาควัด ละพันเขาก็กิน อันควัด ละ 1,500 1,600ก็กินนั่นยังเขาขายอยู่ในวิทยุ นะ แล้วมันก็บ่เป็นยังมา
อืม
บางนี้ เขามาจากกรุงเทพว่าดีก็ว่าเอาน้ำเข้า
อืม
พอทานตังจืดเมื่อคืนนี้ก็ ลุงนี่ ได้เสียลุกไปนั่งโต๊ะข้างหน้า
อืม
แล้วจินไปพักเดี๋ยวนึงก็ลุกได้บ่มีคนมาจับว่ะ
อืม
สบาย
ครับ
มันก็หัวเขานี่มันบ่ค่อยขาดลายครับ
ครับ